ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์จีนก็ได้อัปเดต patch ย่อยเข้ามาแล้วนะครับสำหรับกระดูกส่วนกลางที่เป็นภายนอกแบบใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยจะมีความสามารถอะไรบ้างนั้นวิธีการล่าต่างๆจะเป็นแบบไหนรวมถึงทางด้านของชิ้นใหม่ที่นำเข้ามาในการให้เราล่าเพื่อเพิ่มพลังล่าของรางวัลเพิ่ม status ของเราต่างๆมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้พาไปสรุปอัปเดตกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับทางด้านของโหมดใหม่ที่เข้ามานะครับนั่นคือนี่ครับที่อาจารย์บอกเลยโหมดนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยไว้ใส่ของนะครับอารมณ์คล้ายๆมาจากภาคของถังซานเลิศภพอะครับ ถังซานเลิศภพภาคใหม่นะครับภาคใหม่ล่าสุดภาค2อะนะครับที่เขาเข้ามาขออนุญาตเก็บของก่อน โดยอันนี้นะครับเราเนี่ยจะมี map ให้ทำการลงนะครับ นี่ครับเป็น map นี้ครับ map นี้เนี่ยจะทำให้เราทำการให้เราลงนะครับในทุกวันจันทร์จำไม่ได้ว่าวันไหนบ้างเหมือนจะเป็นจันทร์พุธศุกร์นะครับ มันเหมือนเปิดทุกวันเลยปะ เดี๋ยวขอดูวันให้อีกทีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องมาลงทะเบียนในการลงนะครับถ้าใครไม่ได้มาลงทะเบียนจะไม่สามารถเข้าได้ วิธีการลงทะเบียนนะครับก็บอกได้เลยว่า ง่ายดายนะครับง่ายดายมากก็คือ ใช้ไส้กรอก120ในการลงทะเบียนนะครับ อ๋อมันจะเปิดวันศุกร์เหรอ แต่จารย์ว่ามันน่าจะเปิดจันทร์พุธศุกร์มั้งเพราะว่าจารย์เล่นวันพุธจันทร์ก็เจอนะครับอันเนี้ยแล้วของรางวัลในนี้นะครับก็จะมีนะครับนี่ของรางวัลนะครับเป็น ของใหม่ครับอันนี้บวก skill ด้วยความสามารถด้วยในการทำทางด้านของแปลงใหม่ที่มาจาก ถังซานเลิศภพอะครับภาคใหม่รวมถึงนี่อันนี้คือ กระดูกวิญญาณภายนอกส่วนกลางนะครับนี่ชิ้นนี้ เราก็มาทำการลงครับใช้120ไส้กรอกในการลงนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้ทางด้านของอันนี้มาถ้าสีแดงเนี่ยได้มาฟรีนะครับเพราะว่าเข้าร่วมครั้งแรกจะได้สีแดงอันตรงกลางฟรี1อัน1ดาวครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจางก็ได้ drop มาจาก map นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองเล่นกันดูว่าจะได้ของอะไรยังไงกันบ้าง เมื่อเราเดินเข้ามาใน map แล้วนะครับ map เนี่ยจะมีเวลาเกิดประมาณ15นาทีนะครับก็ให้เราเนี่ยไป ตีมอนด้วยทีมตีอาวุธลับไม่ใช่อาวุธลับทีมตีกระดูกของเรานะครับอันนี้จานไม่ได้จัดมานะรีบเข้ามาไปหน่อยนะครับพอดีจานดูเวลาทำกิจกรรมผิดนะครับโอเคเราก็จัดการนะครับ จัดการทางด้านของการ ตีไปเลยนะครับโดยแต้มอันดับเนี่ยก็จะมีผลกับของรางวัลอยู่บ้างนะครับนี่นะครับของรางวัลในนี้ตั้งแต่อันดับ1จนถึง99ได้ของเหมือนกันครับเป็นกล่องสุ่ม SP ขั้น3นะครับแล้วก็เป็นจิ๊กซอว์ เราก็เข้าเล่นมานะครับใช้ทีมตีอาวุธทำอะไรทีมไหนก็ได้ที่ทำให้ทำ damage ได้ดีที่สุดในการตีสัตว์พวกนี้นะครับก็เป็นทีมตีกระดูกแหละหรือจะเล่นเป็นอาวุธลับก็ได้นะครับจริงๆอาวุธลับไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดอะไรเลยมันสามารถทำได้นะครับนี่ แล้วก็ตีมาเห็นไหมอันดับเราก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้อันนึงอาจารย์กดให้กับ6ปี เปิด โอเค6ปีก็ทำ damage ครับ ก็ถือว่าในรอบนี้เนี่ยเจอคนทำ damage มากกว่าเราได้ไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีแหละ ผลดีหน่อย อุ้ย คนนั้นแซงไปแล้วป้าป้าป้าไม่ได้จัดทีมมาด้วย อันนี้เล่นเป็นทีมที่เอาไว้เคลียร์ด่าน คือจัดไม่ทันครับพอจารย์อัดคลิปเนี่ยมันโผล่มาแล้วนะครับ 15 นาทีมีเวลาจำกัดครับ ดังนั้นไม่ใช้เวลาให้เสียเปล่านะครับ ก็เลยไม่ได้จัดทีมแบบพวกเน้นตีแต้มอะไรมา ก็เลยจัดตัวที่เอาไว้ตีด่านทั่วไปมาเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนวงเปลี่ยนแหวนอะไรทั้งนั้นนะครับ โอ้โห อันดับตกไม่เป็นไร จะไม่ซีเรียสเรื่องอันดับอยู่แล้วครับ คนดวงดีอันดับไหนมันก็จะดวงดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลกัน เมื่อตีเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะได้รับ รางวัลมานะครับ นี่ drop ลงมานะครับ บนพื้น แบบนี้นะครับ นี่เขาจะบอกอยู่ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ เก็บนะครับ แล้วก็ไปหาบอสตัวอื่นได้เลย โดยเราสามารถเปิดกระเป๋าบนขวาได้ครับ ดูสรุปว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห มีแต่เกลือครับ มีแต่ของไขย่านะครับ โอเค ไม่เป็นไร ตีอะไรได้ก็ตีครับ ทันปะเนี่ย เหมือนจะไม่ทันปะอุ้ย เศษเสี้ยวของเลือด ทันปะโอ้โห ตีไม่ทัน เศษเสี้ยวของเลือดเลยนะเมื่อกี้ ตีไม่ทันแต่ก็เหมือนจะได้รางวัลอยู่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ความจริงอันนี้สามารถจัดทีมเข้ามาร่วมกันได้นะครับ เนี่ยมันจะมีทีม 3 ทีมทั้งหมดนะครับ จานก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปตีตรงข้างบนเลยครับ ตัวอื่นเหมือนจะตุยเย่ไปแล้วนะครับ มา โอเค 81% ครับ มีเลือดอยู่ก็ซัดไปเลยนะครับ โอเค ด่านนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนแข่งด้วย น่าจะเป็นสายพืช คนส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างโฟกัสพวกค้อนพวกปีกนะครับ ควบคุม ส่วน support จารย์ว่าคนโฟกัสน้อยที่สุดละมั้งในบรรดาทั้งหมด เท่าที่จารย์ลองมองนะครับ เรียบร้อย ตุยแอะ ก็ได้เป็นของรางวัลอย่างที่บอกนะครับ มันจะเป็นสะสมนะ รู้สึกบอสตัวอื่นจะไม่เกิดแล้วนะครับ โอ้โห เอาแล้วว่าศึกชิงครับ ศึกชิงของแล้วไม่ได้จัดทีม PVP ไว้ด้วยนะครับ ศึกชิงของ โอ้โห ถังห้าแหวนแล้วหน้า โอ้โห ตายเลย ไม่ทัน ไม่ได้ดูทีมที่เล่นด้วยนะ โอ้แพ้ มันจะเป็นศึกชิงของครับ มันจะชิงของกันก็คือ เมื่อกี้คือการท้านะครับ การท้ารบว่า ของรางวัลที่เป็นของรางวัลส่วนกลางอ่ะ ตรงกลางอ่ะ ใครจะได้ไปครับ ก็คือ จานไม่ได้ดูทีมที่ตัวเองจัดไปด้วยนะ เมื่อกี้ นะครับ ก็จบแล้วครับ นี่เรียบร้อยครับ บอสต่างๆเขาตุยไปหมดแล้วครับ เราไปเดินดูศพยังได้เลยครับ ตายตุยหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือ อะไรให้เราแล้วนะครับ ปิงด้วย เล่นเซิร์ฟจีนเวลาอัดทีนึงก็ลำบาก นี่ครับมีแต่เนี่ยเห็นปะ เห็นเนี่ยมาตีกันเพื่อชิงของตรงกลางกันครับคือตอนนี้มีคนท้าชิงอยู่คือคนซ้ายมือครับ237ล้านปะทะ252ล้านนะครับตอนนี้เขาก็ท้าชิงกันอยู่ นะครับก็มีเราอยู่ด้วยแหละว่าเราจะท้าไหมจานไม่ได้จัดทีมไว้หรอ นะครับชิงเนี่ยเห็นปะมันจะชิงพวก ไอเนี่ยภายนอกนะครับ จานออกก่อนให้เขาชิงกันไปก่อนนะครับแล้วก็ดูในกระเป๋าเรานะครับมีกระดูกเอ้ยกระดูกอันนี้30,000 ปีนอกนั้นก็ เหมือนไม่ค่อยมี เหมือนไม่ค่อยจะมีอะไร เหมือนจะไม่ค่อยจะมีอะไรให้เก็บเลยครับน่าจะสู้ไม่ไหวครับ โอเคครับเขาเชิญเราเข้าทีมไว้83เนี่ยครับมันเชิญทีมเขาได้3คนนะครับสูงสุดทีมเรามี3คนได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนน่ะอยู่นู่นน่ะอยู่ไอตัวบนน่ะติดจางขอมาเดินดูเอ้ย มีกล่องให้เก็บ ไม่รู้อ่ะเก็บก่อนอ่ะใครมาอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นท้าลบนะครับโอเค ตอนนี้บอสเกิดอีกหนึ่งตัวครับบอสด้านบนตรงนี้เกิด นะครับ เพื่อนน่าจะติดอยู่ที่ตัวเนี่ยครับตัวเขียว โอ้ยมัน ping อะเนาะเล่นเซิร์ฟจีนในเวลาต้องเดินมือครับเดินด้วย auto นี่มันไม่ค่อยจะไปให้ครับมันติด ping โอเคบอสเกิดนะครับ เอาตัวนี้ก่อนละกันครับ เอาตัวนี้ก่อนแล้วก็ตัวม่วงเกิดมันคือการไล่อันดับอะครับการไล่อันดับแต่ละสายนะครับเอาสายนี้ก็ได้ครับไม่ติดอยู่แล้ว เราก็เดินหน้า นะครับเดินหน้าเก็บล่าทุกอย่างเท่าที่เราเก็บไว้ละนะครับเอาหมดทุกอย่าง โอเค แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับเมื่อมันตายแล้วก็จะมีการท้าชิงกันเกิดขึ้นโอ้โหพลัง 1,600 กว่าล้าน บ้าเถอะจะไปสู้มันยังไงอ่ะฝั่งน้ำเงินฝั่งขวา 1,600 กว่าล้านอ่ะ ยอมจ้ะ ยอมจ้ะ อันนี้พูดได้คำเดียวว่าต้องยอมเขาครับ 1,600 กว่าล้านจานสู้ไม่ไหวหรอก พลังแม่งมหาศาลเลยอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูอันนี้ก่อนมันมีสีเขียวๆขึ้นตรงไอ้ตัวเนี้ย นะครับว่า อาจจะมี something อยู่ที่ ด้านล่างนี้หรือเปล่าครับอาจจะมีกล่องให้เราเก็บครับ หรือไม่ก็บอสน่าจะจบลงไปแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอสมาเกิดแมปเรื่อยๆในเวลา15นาทีตอนนี้เรา4นาทีสุดท้ายแล้วครับ ถ้าชิงของจานว่าชิงยากแต่ว่าจานได้ของมาอยู่นะ น่าจะเก็บจากกล่องที่มันตกอะครับ โอ้ยมันติดปิงว่ะ เล่นเซิร์ฟจีนเนี่ย โห โอ้โหตีนี้ น่าจะยากอยู่ น่าจะยากอยู่ครับที่จะไปกินเขานะครับ <laughs> น่าจะยากอยู่ครับตอนนี้ 1,100 ล้านได้เข้าไปปะทะ กับ962 ล้านโอ้โหเห็นพลังแต่ละคนแล้ว <laughs> พลัง 200M ของเราประมาณ 200M ของเรานี่ อย่าไปทำอะไรใครเขาเลยใช่ไหมไปเพื่อนชวนไปอยู่นู่นครับ มันชอบติดปิงว่ะจันเวลาเล่นอัดคลิปทีไรมันติดปิงทุกที ไปดูก่อนว่าเพื่อนอยู่ไหนครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะมันเป็นอารมณ์ feel map ที่จะเปิดเหมือนจะเปิดจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์มั้งจะไม่แน่ใจวันนะครับเดี๋ยวขอดูอีกที ถ้าไม่ได้จะบอกวันในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เพื่อนอยู่ตรงนี้ครับ
เฮ้ย แมนชิงเขา1,800เอง
หู 1,600M ที่จานบอกไงใครมันจะไปท้าชิงวะ ในกระเป๋าเราไม่รอบนี้อุ้ยได้กระดูกไอ้นี่มาอยู่ครับไอ้กระดูกใหม่ครับ ได้กระดูกใหม่ด้วยอุ้ยแบบนี้โคตรดีเลยอะแต่ว่าได้อันนี้มา4อันครับแต่เหมือนจะไม่ได้ของที่ไว้ใส่ตรงกลางเลยนะครับรอบนี้รอบที่แล้วยังได้มาชิ้นหนึ่ง เหมือนรอบนี้จะไม่ได้มาเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงครับมันสู้ไม่ไหวครับ 1,600M อ่ะ มันเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะเนี่ยมันจะเป็นกระดูกส่วนนี้ครับมันคือการแข่งขันชิงของของจริงอ่ะนะครับ ใครพลังเยอะนะครับทีม PVP แน่นๆเนี่ยบอกเลยว่าก็เอาไปกินครับ ก็เอาไปกินแบบอร่อยๆนะครับใครที่ไม่ไหวก็ ปูมเรียบร้อยเก็บนี่ครับ เก็บได้ครับ แต่ว่าอาจารย์เก็บไปแล้ววะ อ๋อเมื่อกี้น่าจะเก็บไปแล้วครับอ่ะก็จะมีของอยู่ในแมปนะครับเห็นไหม แมปขึ้นสีทองๆครับเราต้องไปเก็บของครับโอ้ยมันจะ ปิงอะไรจังเลย รีบไปดูรีบไปเก็บของครับฝั่งซ้าย ดูในแมปด้านบนขวาครับนี่พาเดินชม ถ้าไม่ติดว่ามันปิงเนี่ยอาจารย์ว่ามันจะดีกว่านี้เยอะนะครับมันจะดีกว่านี้เยอะ ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ อาจารย์ได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ยอย่าปิงเลยลูกขอร้อง ข้อเสียของการเล่นจีนแบบไม่เปิด VPN มันปิงครับเพราะว่าอาจารย์ต้องอัดคลิปอาจารย์มันเลยไม่ได้เปิด VPN บอสเกิดใหม่แล้วครับ โอเคเดี๋ยวอาจารย์เดินไปดูฝั่งนู้นดีกว่า1 นาทีนิดๆนะครับ น่าจะฉิวเฉียดมากๆเลยอะไปตรงนี้ดีกว่าครับ ฉิวเฉียดน่าจะกดเก็บไม่ทันครับ เดี๋ยวไปรอดูสรุปตอนจบเกมไปแล้วครับอีกทีนึงว่ายังไง เอ้าใครมันเชิญกูนักหนา มาเก็บไปเราเก็บไม่ได้ครับตรงนี้เราเก็บไปแล้ว แต่ว่าของที่ได้จันว่าดีนะมันดูดิได้กระดูกแบบใหม่ครับ4ชิ้นน่ะ ค่อนข้างการันตีที่ว่าได้ของดีครับค่อนข้างการันตีเลย ถือว่าสวยครับถือว่าสวยแบบนี้ใครที่ชอบเป็นสายล่านะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับก็ดูเดือดเลือดพล่านนะครับนั่นคือการ PVP แล้วก็มาเก็บกล่องต้องกะเวลาเก็บกล่องดีๆครับ อันนี้ขอตีทิ้งท้ายทันไหมเนี่ย โอเคขอตีทิ้งท้ายทวนท้ายแล้วกันทันไหมบอสตายยังโอ้ยไม่ตาย แต่ว่าเวลามันจะหมดแล้วครับไม่รู้ทันไหม
ชื่อเราอ่ะ
ปาดไปก่อนครับได้อันดับไหนก็ไม่เกี่ยงเพราะว่าอย่างที่เขาเขียนไว้1 ถึง 99มันก็ได้ของเหมือนกันครับ
ตัวเรา
แต่ว่าอันดับนี้มันน่าจะมีผลกับ แต้มโดยรวมนะครับ โอเคครับ ก็จบ map แล้วนะครับ ก็ได้เศษมานะครับ กระดูกใหม่เนี่ยได้มา 4 ชิ้นนะครับ ได้ไอเนี่ย ที่อัพของมาอยู่ แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ภายนอกรอบนี้ครับ เก็บของไม่ทันเมื่อกี้ โมแต่เอ้ยได้ของมา ได้สายปีกมาอยู่แต่ได้ของกาก ของม่วงไม่ถึงมือนะครับ โอ้โห ชีวิต เราก็เล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ของที่ได้มาก็ดูไม่เยอะนะรอบนี้นะ เพราะว่าคนแข่งขันก็ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้เนี่ยใช้ภายนอกอัพเหรอ ใช้ลูกแก้วไหม เดี๋ยวขอดูก่อนครับ ตันที่ 25,000 ปีครับ โอเค ตันละ โห ต้องหาชิ้นอื่นมาใส่ ภายนอกนะครับ สายปีกเรามีบ้างไหม โห ยังไม่มีครับ เรายังไม่มีตรงนี้เลย ต้องไปหา drop แล้วมันจะได้เห็นไหม มันจะมีตรงกลางให้ drop อารมณ์เหมือนกันเลยครับ อารมณ์เหมือนกันเลย แต่ถ้าเราได้ค้อนอะมาฟรี เพราะว่าเขาแจก <laughs> ค้อนมาฟรีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่กระถางนี้นะครับ อาจารย์ไม่ได้บอก detail รายละเอียดเกี่ยวกับความสามารถเลยอะก็เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ แปลทุกสายมันก็เยอะนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย ทางด้านของอยู่ที่ดาวของไอตัวที่เราใส่รอบๆอะครับ รวมถึงดาวสีแดงนะครับ แกนหลักนะครับ รวมดาวความเสียหายกลุ่มที่เกิดขึ้นจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ 5 12 20% นะครับ ระดับดาวทั้งหมดเนี่ยจะส่งผลต่อโบนัสของการโจมตีและโบนัสการป้องกันนะครับ แล้วก็ 3 ดาวเนี่ยจะส่งผลต่อ โอกาสคินะครับ ความเสียหายคินะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ ก็จะเป็นโบนัสที่เสริมความสามารถให้กับเรานะครับ เป็นโหมดใหม่ที่ช่วยให้ตัวละครเราเนี่ย หรือว่าทีมของเราเนี่ยเก่งขึ้นพลังมันดีดขึ้นนะครับ โอเค มา ในส่วนนี้นะครับที่จานไปลงมาเนี่ยจานก็ได้อันนี้มา ได้ซ้ำกันอีกแล้วนะครับ ได้ของกากสุดด้วยนะสีฟ้านะครับทำไงได้มันสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ครับ โดยอันนี้เนี่ยเมื่อดาวถึงเนี่ยจะได้รับเขาเรียกว่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ของอาวุธลับเพิ่มขึ้น 4 5 6 7% นะครับ แล้วก็พลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 3 4 5 6 นะครับ ก็ตามลำดับของดาว นั่นเองนะจ๊ะ โห แล้วเราใช้อันเดิมมาตีทำดาวด้วย รอบนี้ได้มา 3 ดาวครับ เป็นของสายค้อนด้วยนะครับ ค้อนกับ อาวุธลับครับ แล้วก็จะมีปีก มีควบคุม มีโล่กับทางด้านของช่วยเหลือนะครับ โอเคจารย์ได้ของมาจารย์ขออนุญาตใส่อ๋อ อันนี้ครับ เราได้อันนี้มาที่ลงแมปเมื่อกี้เนี่ยครับ อัพเลยครับ เพิ่ม status นะครับ ไม่ต้องรู้ว่าต้องอัพถึงแค่ไหนวะโห แต่ใช้เยอะมากครับ ไม่รู้ว่าต้องอัพแค่ไหน แต่มันมีให้อัพ มันมีให้ใช้เยอะครับ อย่างละ10แล้วกันเนาะ โห ไม่พอละ โอเค หมดครับที่ได้มา แล้วเราก็เป็นเหมือนอัพขั้น อ๋อ เลื่อนขั้นครับ อารมณ์คล้ายๆกระดูกเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่ม status แล้วก็ความสามารถให้กับเราพวกเลือดพลังโจมตีพลังป้องกันต่างๆ โหมดนี้เนี่ยจารย์ว่ามันวัดจากการเก็บกล่องหนึ่งนะครับ กล่องมีของ drop นะ กล่องมีของ drop เหมือนตอนสู้กันเลยนะครับ แต่ว่ามือต้องเร็ว หรือมือคุณไม่เร็วพลังคุณต้องเยอะไป PVP ท้าเลยครับ อย่างเมื่อกี้แม่ง 1,600 ล้านคุมเลยครับ ใครมันจะไปสู้มันได้อะใช่ไหมโดนคุมอะมันไม่ได้สู้แบบลุมอะมันแบบหนึ่งหนึ่งอะเหมือนท้าชิงเข้าไปอะครับ เหมือนการท้าชิงเข้าไปแล้วพลังเราไม่ได้เยอะ ก็เรียบร้อยครับ ตุยตุย
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงบ้างครับสำหรับ map ใหม่ร่ากระดูกใหม่บวกโหมดใหม่ที่เสริมเข้ามาอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเพราะของที่จานได้มันก็กากๆนั่นแหละยังไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการว้าวๆอะไรนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเงินสปอนเซอร์ของเรา Stella Gold Plus นะครับโหมดนี้เข้าเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่ามันๆเลยอ่ะมันไม่เพียงแค่แบบชิงเท่านั้นนะมันเป็นการวัดกึ่นการตีแต้มไปอีกในตัวครับงานนี้เนี่ยระเบิดพลังแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปกันละ บ๊ายบาย